นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยักเคพันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
ยังภันเต
เอตานิ
เอตานิ
อโยสลากานิ
อะโยลาคานิ
สะปริวารานิ
ปะริวารานิ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
ถาวรณะ วรกรรม มัฏฐายะ สังคสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต พะยัง พุทธศาสเน ถาวรณะ วะกัมมัฏฐายะ อโยสะ ลากานานัง ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เหล็กก่อสร้าง
เหล็กก่อสร้าง
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่สงฆ์
แก่สงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การก่อสร้าง
การก่อสร้าง
ถาวรวัตถุ
ถาวรวัตถุ
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเหล็กก่อสร้าง
แห่งการถวายเหล็กก่อสร้าง
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การก่อสร้าง
การก่อสร้าง
ถาวรวัตถุ
ถาวรวัตถุ
ในพระพุทธศาสนานี้
ในพระพุทธศาสนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วย
ด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนาน
สาธุสาธุโยม เอาโยมไปประเคนเลยหลวงพ่อครับ โยมมาร่วมอนุโมทนาด้วยมา โยมทั้งหมดอ่ะ
เหล็กรถไม่ประเคนกับประเคนเหล็ก
ประเคนเหล็กนะ ไม่ได้ประเคนรถนะประเคนเหล็ก
สาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิขอเป็นร่มโพล่มไทร ขอพระพุทธศาสนาเป็นที่ดีงาม
จ้า เจริญพร อานิสงส์ของการถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัด หรือจะเป็นสำนักสงฆ์หรือสำนักปฏิบัติธรรม การทำบุญให้ทานทุกอย่างนั้นมีผลแน่นอน แต่จะให้ผลช้าหรือเร็ว หรือจะให้ผลเมื่อเราอยู่ในอัตภาพใดนั้น เป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ทำบุญถวายอุปกรณ์การก่อสร้าง เหล็กก่อสร้าง จงได้อานิสงส์อย่างน้อยตามนี้ หรือตามแต่ท่านจะอธิษฐานเถิด ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีฐานะร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา เป็นเศรษฐี เรียกว่าร่ำรวยแล้วรู้จักให้ รู้จักได้ รู้จักแบ่งปัน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐี ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีฐานะมั่นคง หมายถึงมั่นคงในทรัพย์ ในเงินทอง ในบริวาร ในฐานะของครอบครัว มีความมั่นคงในหน้าที่การงานตลอดไปในทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านเป็นผู้มีบริวารมาก แล้วบริวารนั้นเป็นบริวารที่ดี ที่พึ่งพาอาศัยได้ ขอท่านทั้งหลายจะอยู่ในภพนี้หรือภพใดก็ตาม เป็นผู้ไม่ตกยาก อยู่ที่ไหนก็มีที่อยู่อาศัย ที่มีทั้งที่นั่งที่นอนอย่างมั่นคง และระโหฐาน ขอท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสได้ถวายเหล็กนั้น จงเป็นบุคคลผู้มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู เปรียบเสมือนเสาเหล็กหรือคานเหล็ก ค้ำชูให้เรามั่นคงตลอดไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีชื่อเสียงที่ดีงาม ขจรไกลในทุกภพทุกชาติ เป็นผู้มีศีลมั่นคงในพระรัตนตรัย ขอให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความรักความมั่นคงในครอบครัว มีความรักมั่นคงและเหนียวแน่นในญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็มีบุตรธิดาที่ดีเชื่อฟังในคำสอนของเราตลอดไปทุกภพทุกชาติ ขอบุญแห่งการสร้างถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัดนั้น เป็นผู้ที่มีความเข้มแข็ง สามารถทนต่ออารมณ์สิ่งยั่วยุกิเลสต่างๆ ที่เข้ามารุมเร้าในจิตใจ ขอให้ท่านทั้งหลายมีที่ตั้งอย่างมั่นคง ดำรงอยู่ในพระธรรมในพระพุทธศาสนา มั่นคงในหน้าที่การงาน แล้วมีอายุยืนยาวมั่นคงตลอดไปในทุกภพทุกชาติด้วยเทอญ เราควรถวายเหล็กในโอกาสใด ซึ่งทุกวันนี้เหล็กเป็นอุปกรณ์ที่ส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการก่อสร้าง จะบ้านเหล็ก บ้านใหญ่ หรือจะเป็นวัดเล็กหรือวัดใหญ่ กุฏิเล็กกุฏิใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ใช้เหล็กกันทั้งนั้น หรือจะสร้างอะไรจะขาดเหล็กไม่ได้เลย โดยเฉพาะงานปูน เหล็กเป็นตัวเสริมบ้านอาคาร อาคารให้มีความมั่นคงยิ่ง มีความถาวรยิ่งขึ้นไป เราควรถวายเหล็กในโอกาสใดบ้าง การถวายเหล็กนั้น การก่อสร้างวัดที่กำลังก่อสร้างเสนาสนะ กุฏิวิหาร ศาลา อุโบสถ หรืออื่นๆ ซึ่งเป็นศาสนสถาน การถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัดที่กำลังสร้างใหม่ หรือกำลังพัฒนา ถวายเหล็กก่อสร้างวัดที่มีเสนาสนะอันทรุดโทรม เพื่อเป็นการซ่อมบำรุงให้ดีขึ้น ถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัดที่เป็นบริวารกฐิน หรือผ้าป่า เรียกว่ากาลทาน ถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัดทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย เพื่อสร้างหลักสร้างมั่นคงอุทิศให้แก่บรรดาญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เปตชนทั้งหลาย ถวายเหล็กก่อสร้างแก่วัดเพื่อทำบุญชำระหนี้สงฆ์ แก้กรรม แก้ดวงตก เสริมบุญให้แก่ตน นี่คือเวลาและการโอกาสที่สมควรจะถวายเหล็กแก่วัดวาอาราม ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรแก่คณะศรัทธาผู้มีความตั้งใจหรือผู้ชมทั้งหลายที่มีโอกาสได้ชมคลิปนี้ ถ้ามีโอกาสขอให้ท่านทั้งหลายจงแบ่งปันทรัพย์อาจจะเพียงน้อยนิดก็ไม่เป็นไร ตั้งใจเจตนาที่จะซื้อเหล็กหรือร่วมบุญเพื่อซื้อวัสดุก่อสร้าง โดยเฉพาะเหล็กเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ตนเองในอนาคตตลอดไปในทุกภพทุกชาติ ขอเจริญพร